โหย ข้างบนเนี้ย สวยมากเลยอะเป๋า
อืม เราดีใจนะที่เติร์ดชอบ
ชอบดิ ชอบมากเลยอะ
มีความสุขไหม
มากเลย <laughs> หุย ตึกนู้นสวยมากเลยอะ
อืม
โอ้ย
สวยมากเลยเนาะ